<laughs> เมื่อกี้คิดว่ามันตายยังแม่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 สั้น
นี่เองนี่ยันผม
มันตานก
มันเปื่อย
มันตานก
ภาพอยู่นี่
เจอไอ้อ้วนเอาผ้าฟันบ่ตายไงผ้าเขาเมียงโอ้ยตายตายสู่ผ้าเขาเมียง เฮ้ย
เลี้ยงเองนี่ยามันตาย
โอ้ยย่านอย่างนั้นได้ก็สิกินอยู่แล้วเนาะ นกมันอยากเกาะ
ว่าตัวเมียมันหมูแม่นนกอันนี้มัน
คือนกกังแก่นี่วะ
มันจะเดิมทั้งนี่เนาะ โอ้เจอนั่นยุคหุ่นก็ล่าไล่ไล่เจอนี่หัวมี
เอาผ้าเอาผ้าฟันนกนกก็ยังบ่ห้องบินเซยอยู่ โจ้ย
ก็ยังมีเหรอเจอนี่
ซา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 
จุ้มจุ้มก็เนาะ
แสงมันน่ะแสงขาวๆแสงตามันน่ะค่อยก็ว่ามันยังล่ะ
ใส่ให้เรา
ข้าวข้าวเสื้อปันตัวแมวเนาะ
เออ อันนี้นี่นี่ไอ้อ้วนสองสามตัวในเครียดอยู่อุ้งนี่น่ะ เอาเอานี่แม่เอานี่ง่วงแม่เอา
ได้หนึ่งว่าแม่
มันแห่เด้เจ้า นี่ตัวนึงอยู่พุ่นตัวนึงอยู่นี่นะ ไปไป
ใน
ทุกคน
ในเอผู้นึง ในซาวโตก็พอแล้วกินเนาะ
นี่บอกว่าเอานี่นะ
ล่าถังมองอ่ะ
เอาตัวตัวนึงอยู่หันไปใส่ละ พูนะพูนะพูนะ
ตัวนั้นเปิดเข้าไปนะ
พูนะ นี่ได้อ่ะ ตัวนึงอยู่นี่ไปใส่
พอไปเลย
หนีแล้วหนีแล้ว โอ้
ตั้งก่อตั้งนั่นนะ
โอ้สุดเจ้า
เหล่าสัตว์ป่าเร็วทุก
เสียดายนกเด้
สลายนกเลยเนาะ
มันวน บ่ไรชั้น ตี
แนวไหนก็สิฆ่ามันแล้วก็ยังว่าย่ามันตายอยู่
โลวันโกนบ่เราทับน่ะ
แต่ลงนี่เสือโว
แล้วเจ้าออมมือต
มันมันบุกถึงเพีลงอยู่ ทับบันโกนกันเบิ้งเท่าน่ะ
บ่บ่ค่อยๆฟังเสียงคือเราเอาลงเปิ้นฟาดน
ลงเปิน
ล
ะ
มันเอาลงเปิน
งนี่ว่าเอาลงนี่
โอ้ยเอาลงสันแม่ก็บอกคอหักแน่ๆอยู่หันตัวนึงอยู่หันตัวนึง
มันเอาลงเปินกันจะมาทับยังที่
ตอบคอยโห
คาดบ่ได้กิน โอ้คนสั้นก็ปอกมากกับซ้ำกำปั้นแล้วได้รุ่นนั่นเนาะ
บ่
บ่บ่เยอะกันเลย
บ่เยอะ
น้อยอ่ะ
คือไฟมันเสียบ
ซ้ำซ้ำนกแซวบอลนี่
เสียบมัน
นี่ว่ามานอนอยู่หั่นว่างึดเนาะ
อ๋อมันลงอีนแล้ว
อ๋อมันเขากินกันแม่ง
บ่ที่ว่ามันคือมันพับหัวมันไว้อย่างดีเลย
มันกินเยื่อเลย
เอาซอกๆมันต้องมีตื้มนี่เนี่ย
โอ้เจอนั่นอยู่บ้านก็ล้าได้หลายเจอนี่
หลายเออนี่ก็พอสามคืน
โอ้ย
เอาไปเลย
ทุกคน
แล้วกลางน้ำนี่นี่
นี่ไปหน้าพุ่นก่อนโอ้
นั่น
เออลัดซื้อไปนี่ก็ได้ซื้อไปนี่ก็ได้ ทุกคน ระทึกระทึก
แต่กูเห็นรถ
ว่าบวกเนื้อนี่เลย
ฮะ
บวกเองทางเนื้อมันแห้งวะ
เออมันมันก็ต้องค้อนร้อยเปอร์เซ็นต์ค้อน
บางมัน อันนั้นมาเอาหลายๆแหละไปไปสอนเอาเนี่ย
โอ้เจ้าไปซ่อนเอาเธอหนึ่งแล้ว
เออ
ยังมียังมีปลาค้อนแน่นอน อ่ะติดตามต่อไปว่าซุมเฮาสิได้หยังบาดเฮาไปเรียบห้วยได้บัดเนี่ย
ปลางามงามโอ้
อืมปลาซ้ำสองนิ้วสองนิ้วเนี่ย
มาเห็นมกที่ก็แซ่บเลย
อืม โอ้ยทุกคนมาลุ้นเบิ่งว่าเฮาสิมีนกนอนให้ตีอีกบ่ <laughs> ขนาดนั้นมันจนบ่ฮู้เมื่อไปนี่แหละไปนี่แหละมันมีอันหอมอยู่นี่เออ
อะไรมันตักเนาะนั่นลงมั้งเนี่ย
เข้าห้วยนี่ ฮะ ปอทุกคนก็ได้มกหนึ่งแหละ ปอ ได้มกหนึ่งพอดี ทุกคนเอ้ย โอ้
ปลาน้อย
ว้าโธ่
โอ้ทุกคน กบใช่ไหมกบใส่อันนั้นเจ้ามันมีมันเอาได้ปอทุกคนรู้ไหม เบาเฮ้ย หลายมกเติมนี่ โอ้
เอาสะทงนะ
เออสรุปนี่
สะทงเมื่อจังเหลา
เขา
ใช่
คือคือบ่พากันแล่นไปเอาคุมาบ่ซาลุ่มกันบ่
โอ้บ่คู่แล้วมันมันจะเอาคู่เอง
ป้าทุกคน
ตัวมดตัวมด
โอ้
ว้าตัวมดละ
เอาหาก็มื้อนี้เป็นมื้อที่สามนึงนะ
โอ้ตัวมดละ มดนี่หูกัดโอ้
โอ้
เสียนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตัวมดเลยล่ะ
เอามันคือว่าแห้งไวแท้ว่ะ
เนาะฟ้าบุคคลมันก็แห้ง
จะเบิ่งนี่
ให้หัวตะโนกกินซะเม็ด
โอ้ แม่นแม่น
บ่บ่ตัวนกไปเห็นคือมื้อนี้นะ
บ่
อ๋อ
เอ๊ะตัวมดบ่ได้บ่
ทุกคนเอ้ยมึงไหม ป้า
หมดหมดกิน
มึงไหม แจ็คพอตแตก เฮาหน่ะมึงไหม มาเจออันนี้เจ้าเรียบไปลุมเลยทั้งทั้งลุมยังมีตืมเอามาเอามาเอาถุงเอาถุงมาใส่นี่ ป้าทุกคนเลย
หมดอ่ะ
อ่า เอากำไปใส่เลยอ่ะโอ้หลายเลยเฮ้ย
ซื้อรถ แล้วซื้อรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละมกเลยเนี่ย
ไปจากซ่าเอา
อ๋อ ทุกคน บุมีปิงที่
อืมนี่กูไปเจ้าเนาะ
กำเอาปิงมาจ้าล่ะ โอ้มาชิส่วนกันมาซะอยู่เห็นเลยมาโชคดีก่อนล่ะ
ปลาปลาคักโอ้ปลา
อ๋อ ข่อยมาชิส่วนจะมาหมู่สวยนี่แหล้วนะ
หมู
อืม เออ นี่ทุกคน
หมูละไปแล้ว
หมดอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอาอันนี้กันนะทุกคนนะ
เสือรถ